หากคุณอายุเกิน หกสิบ ปีคุณอาจคิดว่าอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อการเป็นตะคริวที่เจ็บปวดและการล้มบ่อยๆเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก่ชราที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าผมบอกคุณว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ หลายล้านคนที่มีอายุเกิน หกสิบ กำลังสูญเสียการเคลื่อนไหวความเป็นอิสระและคุณภาพชีวิตทุกวันเพราะสารอาหารสำคัญบางประการที่พวกเขาขาดไปในอาหาร โดยที่ไม่รู้ตัว ความจริงที่น่าตกใจคือการขาดสารอาหารเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ขาของคุณอ่อนแอลงเท่านั้น มันยังสามารถทำให้การเป็นอิสระของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงได้แต่ข่าวดีคือด้วยการปรับเปลี่ยนการรับประทานวิตามินและแร่ธาตุบางตัวคุณสามารถปรับปรุงความแข็งแรงความมั่นคงและความมีชีวิตชีวาของขาของคุณได้อย่างมากในวิดีทัศน์โอนี้คุณจะได้ค้นพบสารอาหารเจ็ดชนิด ที่ได้รับการพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญว่าเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้ขาของคุณแข็งแรงมั่นคงและพร้อมที่จะเคลื่อนไหวไปตามชีวิตไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่โปรดใส่ใจอย่างมากเพราะหมายเลขสามอสำคัญมากจนการขาดมันสามารถเร่งการสูญเสียกล้ามเนื้อ และเพิ่มความเสี่ยงในการล้มได้คุณพร้อมที่จะฟื้นฟูความแข็งแรงและความเป็นอิสระที่คุณสมควรได้รับแล้วหรือยังมาเริ่มกันเลย หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกอย่าลืมกดสมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอในวันนี้ผมอยากฟังจากคุณหน่อยครับคุณมาจากที่ไหนไม่ว่าคุณจะมาจากมุมไหนของโลกหรือจากใกล้ๆเราอยากรู้มากเลยครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างและบอกเราว่าคุณดูจากที่ไหนมันดีเสมอที่ได้เชื่อมต่อกับผู้ชมและเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่หลากหลายที่คุณกำลังดูอยู่ อย่าลังเลที่จะถามคำถามใดๆตลอดการชมวิดีโอเราพร้อมที่จะให้คำตอบเพื่อช่วยแนะแนวทางในการดูแลสุขภาพของคุณไม่มีคำถามไหนใหญ่หรือเล็กเกินไปและเราชอบที่จะมีส่วนร่วมกับคุณในคอมเมนต์ดังนั้นอย่าลืมเข้ามามีส่วนร่วมกันนะครับ หากคุณใหม่กับช่องของเราหรือหากคุณเป็นสมาชิกมานานแล้ว อย่าลืมกดปุ่มสมัครสมาชิกนะครับด้วยการสมัครสมาชิกคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มุ่งมั่นที่จะมีชีวิตที่สุขภาพดีและคุณจะได้รับข้อมูลล่าสุดจากวิดีโอของเราเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่พลาดคำแนะนำดีๆจากเราอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวิธีนี้จะทำให้คุณไม่พลาดทุกครั้งที่เราอัปโหลดเนื้อหาครับ ที่ Human Optimizer ภารกิจของเราคือการให้คุณมีอนาคตที่แข็งแรงและสุขภาพดีขึ้นเราเชื่อในการให้ข้อมูลที่มีประโยชน์คำแนะนำที่ใช้ได้จริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อช่วยให้คุณพัฒนาสุขภาพของคุณในทุกด้านของชีวิตมาร่วมกันทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นฟิตขึ้นและมีชีวิตที่สนับสนุนความยั่งยืนกันนะครับ ไปเลยครับและเข้ามามีส่วนร่วมกับเราในคอมเมนต์ด้านล่างร่วมกันเดินทางสู่การมีสุขภาพดีเราตื่นเต้นที่มีคุณอยู่กับเราและไม่สามารถรอที่จะนำเคล็ดลับและเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเพิ่มเติมมาให้คุณเพื่อช่วยให้คุณใช้ชีวิตให้ดีที่สุดอ่ะ หนึ่ง วิตามินดี พลังลับของกล้ามเนื้อ เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มวลกล้ามเนื้อค่อยๆลดลงความหนาแน่นของกระดูกอ่อนแอแรงและแม้แต่การเคลื่อนไหวง่ายๆที่เคยทำได้อย่างไม่รู้สึกตัวก็เริ่มมายากขึ้นทันใดนั้นการปีนบันไดการเดินอย่างมั่นใจหรือแค่ลุกจากเก้าอี้ก็กลายเป็นอุปสรรคในชีวิตประจำวันแม้การแก่ชราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่มีปัจจัยสำคัญที่หลายคนมักมองข้ามซึ่งส่งผลอย่างมากต่อการเสื่อมสภาพของร่างกายนั่นก็คือการขาดวิตามินดีที่น่าตกใจวิตามินดีเป็นสารอาหารที่สำคัญมากในการรักษากล้ามเนื้อที่แข็งแรงและการเคลื่อนไหวที่สมดุลสารอาหารนี้มีผลอย่างมหาศาลไม่เพียงแค่ในกระดูกแต่ยังเกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้ามเนื้อและความคล่องตัวโดยรวมงานวิจัยที่เผยแพร่ในวารสาร Clinical Endocrinology and Metabolism พบว่าการขาดวิตามินดีเชื่อมโยงโดยตรงกับการอ่อนแอของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินดีเพียงพอจะแสดงให้เห็นถึงกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นการประสานงานที่ดีขึ้นการรักษาสมดุลที่ดีขึ้นและท้ายที่สุดการลดความเสี่ยงจากการล้มและการบาดเจ็บ โชคไม่ดีที่เมื่อเราอายุมากขึ้นผิวหนังของเราจะลดประสิทธิภาพในการสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดลงเมื่อรวมกับการที่ผู้สูงอายุมักใช้เวลานอกบ้านน้อยลงเนื่องจากข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวหรือความกลัวจากการถูกแดดเผาการขาดวิตามินดีก็ยิ่งเกิดขึ้นบ่อยขึ้นอย่างไรก็ตามผลของวิตามินดีนั้นมีมากมายกว่าการรักษาความแข็งแรงของกระดูกมันช่วยการทำงานของกล้ามเนื้อโดยการเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนและปรับปรุงการสื่อสารที่สำคัญระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อลองนึกถึงวิตามินดีเป็นพลังงานที่จำเป็นสำหรับกล้ามเนื้อของคุณในกอ หากทำงานที่ดีที่สุดหากไม่มีมันความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจะเสื่อมลงเวลาตอบสนองช้าลงและความสามารถในการตอบสนองอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วจะลดลง โชคดีที่การเพิ่มระดับวิตามินดีเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆเพียงใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีในแสงแดดทุกวันก็สามารถเพิ่มการผลิตวิตามินดีได้อย่างมากคุณยังสามารถสนับสนุนระดับวิตามินดีที่ดีโดยการรับประทานอาหารที่มีวิตามินดีเช่นปลาไขมันสูงไข่แดงผลิตภัณฑ์นมเสริมวิตามินดีและเห็ดนอกจากนี้หากคุณไม่ได้รับแสงแดดเพียงพอการทานวิตามินดีเสริมประมาณ แปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยูก็เป็นวิธีง่ายๆในการรักษาความแข็งแรงความคล่องตัวและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ สอง แคลเซียม สร้างกระดูกและกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เมื่อคุณอายุมากขึ้นกระดูกของคุณจะเริ่มสูญเสียความหนาแน่นตามธรรมชาติ ทำให้กระดูกอ่อนแอลงการลดลงของมวลกระดูกนี้สามารถเพิ่มโอกาสในการเกิดกระดูกหักและทำให้การรักษาวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงกลายเป็นเรื่องยากขึ้นเพื่อรับมือกับสิ่งนี้แคลเซียมมีความสำคัญไม่เพียงแต่สำหรับการทำให้กระดูกแข็งแรงแต่ยังช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างมีสุขภาพดีแคลเซียมมีบทบาทสำคัญในการหดตัวของกล้ามเนื้อช่วยให้ขาของคุณขยับได้อย่างราบรื่นและทรงพลังหากขาดแคลเซียมกล้ามเนื้อของคุณอาจรู้สึกอ่อนแอหรือเป็นตะคริวบ่อยทำให้กิจวัตรประจำวันอย่างการเดินหรือขึ้นบันไดกลายเป็นเรื่องยากขึ้น ผลิตภัณฑ์จากนมเช่นนมโยเกิร์ตและชีสเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีเยี่ยม และการเพิ่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้ลงในอาหารของคุณสามารถมีประโยชน์อย่างมากต่อสุขภาพกระดูกและกล้ามเนื้อของคุณอย่างไรก็ตาม ควรทราบว่าอาหารอื่นๆ ก็มีแคลเซียมเช่นกันเช่นผักใบเขียวเช่นคะน้าและผักกาดขาวเต้าหู้และนมจากพืชที่เสริมแคลเซียม เช่นนมอัลมอนด์นมถั่วเหลือง หรือนมข้าวโอ๊ต ซึ่งสามารถให้แคลเซียมในปริมาณที่มากได้ตัวเลือกเหล่านี้ จะมีประโยชน์ โดยเฉพาะหากคุณรับประทานอาหารที่ปราศจากนมหรืออาหารจากพืช หากคุณประสบปัญหากับข้อจำกัดด้านอ่านหรือปัญหาการดูดซึม ที่ทำให้คุณไม่ได้รับแคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมเป็นทางเลือกที่ดีแคลเซียมเสริม เมื่อรับประทานรวมกับวิตามินดี จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นวิตามินดีจำเป็นสำหรับการดูดซึมแคลเซียมในร่างกายอย่างถูกต้องทำให้กระดูกและกล้ามเนื้อของคุณได้รับสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการทำงานที่ดีที่สุด นอกเหนือจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว การออกกำลังกายที่ใช้น้ำหนักตัวก็เป็นวิธีที่ดีในการส่งเสริมสุขภาพกระดูกกิจกรรมเช่นการเดินการฝึกต้านทานและแม้แต่การวิ่งเหยาะๆสามารถกระตุ้นการปรับโครงสร้างของกระดูกได้การออกกำลังกายเหล่านี้ช่วยนำแคลเซียมไปยังกระดูกและกล้ามเนื้อส่งเสริมให้ขาของคุณแข็งแรงขึ้นและเพิ่มความคล่องตัวโดยรวมเมื่อรวมการรับประทานอาหารที่อุดมด้วยแคลเซียมเข้ากับกิจกรรมทางกายที่สม่ำเสมอคุณสามารถช่วยรักษาและแม้แต่เพิ่มความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อขณะที่คุณแก่ตัวลง หากคุณยังคงรับชมวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ หนึ่ง ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงอยู่กับฉัน สาม วิตามิน บี สิบสอง สำคัญสำหรับการทำงานของประสาทและกล้ามเนื้อ วิตามิน บี สิบสอง เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาการทำงานของประสาทและกล้ามเนื้อ เพราะมันช่วยให้สัญญาณไฟฟ้าส่งผ่านจากไขสันหลังไปยังขาของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ สัญญาณไฟฟ้าเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกล้ามเนื้อของคุณในการรับคำสั่งที่ถูกต้องสำหรับการเคลื่อนไหวหากขาดวิตามิน บี สิบสอง กล้ามเนื้อของคุณอาจไม่ได้รับสัญญาณที่ถูกต้องทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอไม่มั่นคงและแม้กระทั่งสูญเสียการควบคุมการเคลื่อนไหวไปทีละน้อยการหยุดชะงักนี้สามารถทำให้ภารกิจประจำวันเป็นเรื่องยากขึ้นและส่งผลให้การเคลื่อนไหวลดลง การขาดวิตามิน บี สิบสอง เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเมื่อเรามีอายุมากขึ้นร่างกายจะดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง จากอาหารได้ลดลงตามธรรมชาติซึ่งทำให้การรักษาระดับวิตามิน บี สิบสอง ให้อยู่ในระดับที่เพียงพอยากขึ้นเพิ่มความเสี่ยงในการขาดวิตามินนี้ผลกระทบจากการขาดวิตามิน บี สิบสอง ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหากไม่ได้รับการแทรกแซงอาจทำให้เกิดความเสียหายทางระดับเส้นประสาทซึ่งจะส่งผลต่อการทรงตัวการประสานงานและทักษะการเคลื่อนไหวโดยรวมซึ่งทำให้การทำกิจกรรมที่ต้องการการเคลื่อนไหวที่แม่นยำเช่นการเดินหรือขึ้นบันได เป็นเรื่องยากขึ้น โชคดีที่มีหลายวิธีที่จะช่วยให้คุณได้รับวิตามิน บี สิบสอง อย่างเพียงพอสำหรับผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์อาหารเช่นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันปลาไข่และผลิตภัณฑ์จากนมเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน บี สิบสอง การเพิ่มอาหารเหล่านี้ลงในมื้ออาหารของคุณจะช่วยรักษาการทำงานของเส้นประสาทและการประสานงานของกล้ามเนื้ออย่างไรก็ตามหากคุณทานอาหารมังสวิรัติหรือมีปัญหาในการดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง จากอาหารอาจจำเป็นต้องหันไปใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรืออาหารเสริมที่เสริมวิตามิน บี สิบสอง ผลิตภัณฑ์เสริม บี สิบสอง เช่นนมจากพืชซีเรียลอาหารเช้าและยีสต์บำรัก ปรุงอาหารที่เสริมวิตามิน บี สิบสอง ได้กลายเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่ทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์หากคุณประสบปัญหาการดูดซึมคำปรึกษาจากผู้ให้บริการด้านสุขภาพเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมวิตามิน บี สิบสอง จะช่วยให้แน่ใจว่าคุณได้รับระดับที่เพียงพอป้องกันความเสี่ยงจากการขาดวิตามินนี้ได้ สี่ แมกนีเซียม การผ่อนคลายกล้ามเนื้อและความหนาแน่นของกระดูก แมกนีเซียมมักถูกมองข้ามเมื่อผู้คนพูดถึงสุขภาพขาของพวกเขาแต่มันเป็นสารอาหาร ที่จำเป็นที่มีบทบาทสำคัญในการทำงานของกล้ามเนื้อแร่ธาตุนี้ช่วยควบคุมการหดตัวและการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อซึ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มักประสบปัญหาการเป็นตะคริวและการเกร็งของกล้ามเนื้อความรู้สึกไม่สบายเหล่านี้สามารถรบกวนกิจกรรมประจำวันทำให้ยากขึ้นในการรักษาความเคลื่อนไหวและความกระฉับกระเฉงแมกนีเซียมยังช่วยสนับสนุนสุขภาพกระดูกโดยการทำงานร่วมกับแคลเซียมเพื่อรักษากระดูกที่แข็งแรงและหนาแน่นซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเรา มีอายุที่มากขึ้น หนึ่งในสัญญาณที่พบได้บ่อยที่สุดของการขาดแมกนีเซียมคืออาการขาไม่สบายซึ่งเป็นอาการที่ทำให้รู้สึกอยากขยับขาไม่หยุดโดยเฉพาะในเวลากลางคืนนอกจากนี้ยังมีอาการตะคริวตอนกลางคืนที่หลายๆคนประสบทำให้การนอนหลับขาดช่วงและเพิ่มความไม่สบายหากปล่อยทิ้งไว้อาการเหล่านี้อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตโดยรวม เพื่อเพิ่มการได้รับแมกนีเซียมการรวมอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงในอาหารประจำวันของคุณเป็นสิ่งสำคัญผักใบเขียวเช่นผักโขม และคะน้าถั่วต่างๆเช่นอัลมอนด์และเม็ดมะม่วงหิมพานต์เมล็ดฟักทองและเชียและธัญพืชเช่นคีนัวและข้าวกล้องล้วนเป็นแหล่งที่ดีของแมกนีเซียมอาหารเหล่านี้ช่วยสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อและลดความเสี่ยงจากการเป็นตะคริวและการเกร็ง สำหรับผู้ที่อาจมีปัญหาในการได้รับแมกนีเซียมจากอาหารเพียงอย่างเดียวการทานเสริมแมกนีเซียมอาจเป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพแมกนีเซียมซิตรตอและแมกนีเซียมไกลซิเนตเป็นรูปแบบที่ดูดซึมได้ดีของแร่ธาตุนี้ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีในการเสริมแมกนีเซียมการทานแมกนีเซียมในรูปแบบสาริมโดยเฉพาะหากได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพสามารถช่วยบรรเทาอาการเช่นตะคริวที่ขาและสนับสนุนทั้งสุขภาพกล้ามเนื้อ และกระดูกด้วยระดับแมกนีเซียมที่เพียงพอคุณจะรู้สึกถึงความแข็งแรงของขาที่ดีขึ้นการนอนหลับที่ดีขึ้นและความเป็น เป็นอยู่โดยรวมที่ดีขึ้น ห้า โพแทสเซียม กุญแจสำคัญในการทำงานของกล้ามเนื้อและกระดูก โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อให้เหมาะสมมันช่วยควบคุมสมดุลของของเหลวภายในเซลล์กล้ามเนื้อเพื่อให้การเคลื่อนไหวราบรื่นและควบคุมได้หากไม่มีโพแทสเซียมที่เพียงพอกล้ามเนื้อของคุณอาจเกิดความอ่อนแอตะคริวและยากต่อการทำการเคลื่อนไหวพื้นฐานเช่นการยกเท้าอย่างถูกต้องปัญหาเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความไม่มั่นคงเพิ่มความเสี่ยงในการล้มและทำให้ยากต่อการรักษาความกระฉับกระเฉง นอกจากบทบาทในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อแล้วโพแทสเซียมยังสำคัญในการรักษากระดูกให้แข็งแรงมัน ช่วยทำให้กรดในร่างกายเป็นกลางซึ่งสามารถมีส่วนทำลายความหนาแน่นของกระดูกเมื่อเวลาผ่านไปโดยการปรับสมดุลกรดเหล่านี้โพแทสเซียมช่วยปกป้องกระดูกจากการสึกหรอที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเมื่ออายุมากขึ้นสนับสนุนสุขภาพกระดูกในระยะยาวและลดความเสี่ยงจากการเกิดกระดูกหัก เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับโพแทสเซียมเพียงพอการรวมอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงในอาหารของคุณเป็นสิ่งสำคัญกล้วยซึ่งเป็นแหล่งที่รู้จักกันดีเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ยังมีอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงอื่นๆที่คุณสามารถทานได้มันเทศผักโขมถั่วและอะโวคาโดเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สามารถช่วยเพิ่มการได้รับโพแทสเซียมของคุณการรวมอาหารเหล่านี้ในมื้ออาหารประจำวันสามารถช่วยสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อลดตะคริวและปกป้องกระดูก หากคุณพบว่ามันยากที่จะตอบสนองความต้องการโพแทสเซียมผ่านอาหารเพียงอย่างเดียวการเสริมโพแทสเซียมอาจเป็นสิ่งจำเป็นอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังเมื่อเสริมโพแทสเซียมโดยเฉพาะหากคุณมีโรคไต หรือความดันโลหิตสูงระดับโพแทสเซียมที่สูงอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในผู้ที่มีเงื่อนไขเหล่านี้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องติดตามการรับประทานและปรึกษาผู้ให้บริการด้านสุขภาพก่อนที่จะเพิ่มการเสริมลงในกิจวัตรของคุณด้วยการปรับสมดุลโพแทสเซียมที่เหมาะสมคุณสามารถเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อสนับสนุนสุขภาพกระดูก และลดความเสี่ยงจากการล้มเมื่ออายุมากขึ้น หก วิตามินเค การช่วยให้แคลเซียมถูกส่งไปยังกระดูก ในขณะที่แคลเซียมและวิตามินดีมักจะได้รับความสนใจมากที่สุดเมื่อพูดถึงสุขภาพกระดูก วิตามินเคเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้รับการยกย่องซึ่งมีบทบาทสำคัญแต่มักจะถูกมองข้ามในการรักษากระดูกที่แข็งแรงและมีสุขภาพดีโดยเฉพาะในขาฟังก์ชันหลักของวิตามินเคคือการช่วยให้แคลเซียมถูกนำไปใช้ในร่างกายได้อย่างถูกต้องมันช่วยนำแคลเซียมไปยังกระดูกที่ต้องการในขณะเดียวกันก็ป้องกันไม่ให้แคลเซียมถูกสะสมในเนื้อเยื่ออ่อนหรือหลอดเลือดซึ่งอาจก่อให้เกิดการสะสมที่เป็นอันตรายและเพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาหัวใจและหลอดเลือดสิ่งนี้ทำให้วิตามินเคเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความแข็งแรงของกระดูก และลดความเสี่ยงของความเสียหายต่อระบบที่สำคัญของร่างกาย วิตามินเคพบได้ตามธรรมชาติในอาหารหลายชนิด โดยเฉพาะในผักใบเขียวเช่นเคน ผักโขม และบรอกโคลีกะหล่ำบรัสเซลและอาหารหมัก เช่นนัตโตะ อาหารญี่ปุ่นที่ทำจากถั่วเหลืองหมัก และชีสที่มีอายุก็เป็นแหล่งที่ดีของวิตามินเคอาหารเหล่านี้ สามารถนำมาใช้ในมื้ออาหาร เพื่อช่วยเพิ่มการบริโภควิตามินเคและสนับสนุนการใช้แคลเซียมได้อย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับขาที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี สำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีปัญหาในการดูดซึมสารอาหาร หรือผู้ที่มีการเข้าถึงอาหาร ที่มีวิตามินเคน้อย การเสริมวิตามินอาจเป็นสิ่งจำเป็นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการเสริมวิตามิน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทานยาละลายเลือดเช่นวอร์ฟารินวิตามินเคอาจรบกวนประสิทธิภาพของยาดังกล่าว ดังนั้นจึงควรปรึกษาผู้ให้บริการด้านสุขภาพก่อนเริ่มการเสริมวิตามิน การรักษาระดับวิตามินเคให้เพียงพอ ไม่ว่าจะผ่านอาหารหรืออาหารเสริม จะช่วยให้ร่างกายสามารถใช้ประโยชน์จากแคลเซียมได้อย่างเต็มที่และปรับปรุงสุขภาพกระดูก ลดความเสี่ยง งอของการหักกระดูกและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และคิดว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์ กรุณาคอมเมนต์ สอง ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน เจ็ด วิตามิน บี หก การสนับสนุนสุขภาพเส้นประสาทและการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ วิตามิน บี หก มีบทบาทที่สำคัญมากในความแข็งแรงของขา และการเคลื่อนไหว โดยรวมมากกว่าที่หลายคนคิดวิตามินที่จำเป็นนี้สำคัญสำหรับสุขภาพของเส้นประสาท การซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และการใช้โปรตีนอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อ หากขาดวิตามิน บี หก แม้แต่กล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดก็อาจเริ่มอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไปการลดลงของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมักจะส่งผลให้เกิดความเหนื่อยล้าบ่อยขึ้น ทำให้ทำกิจกรรมประจำวันเช่นการเดิน ยืน หรือแม้แต่การปีนบันไดได้ยากขึ้น เมื่อเราอายุมากค่ะ อึนความสำคัญของการรักษาระดับวิตามิน บี หก ที่เหมาะสมยิ่งชัดเจนขึ้น เนื่องจากมันสนับสนุนความสามารถของร่างกายในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ และทำให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วิตามิน บี หก พบได้ตามธรรมชาติในอาหารหลายชนิด ทำให้มันง่ายที่จะนำมาบริโภคในอาหารของคุณเนื้อสัตว์ ปลา กล้วย และมันฝรั่งล้วนเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน บี หก อาหารเหล่านี้ให้สารอาหารที่จำเป็นในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อ และทำให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการรวมอาหารเหล่านี้ในมื้ออาหารสามารถสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อโดยรวม และช่วยป้องกันความอ่อนแอของกล้ามเนื้อที่มักเกิดขึ้นเมื่ออายุเพิ่มขึ้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาในการรับวิตามิน บี หก ผ่านอาหารเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดอาหารหรือปัจจัยอื่นๆ การเสริมวิตามิน บี หก อาจเป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพการเสริมวิตามิน บี หก สามารถช่วยฟื้นฟูระดับวิตามินในร่างกาย ทำให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อยังคงแข็งแรงและทำงานได้ดีก่อนเริ่มเสริมวิตามิน บี หก ควรปรึกษาผู้ให้บริการด้านสุขภาพเพื่อกำหนดปริมาณที่เหมาะสม ด้วยการรักษาสมดุลของวิตามิน บี หก ที่เหมาะสม คุณสามารถช่วยรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ลดความเหนื่อยล้า และปรับปรุงการเคลื่อนไหวเมื่ออายุมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และนี่คือบางส่วนของวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญที่มีบทบาท ในการรักษาความแข็งแรงของขา การเคลื่อนไหว และสุขภาพกล้ามเนื้อโดยรวมตั้งแต่แคลเซียมและวิตามินดีไปจนถึงแมกนีเซียม โพแทสเซียม และวิตามินบีที่มักถูกมองข้าม ทุกตัวมีส่วนช่วยในการรักษากล้ามเนื้อและกระดูกให้แข็งแรง เพื่อให้คุณสามารถเคลื่อนไหว และมีอิสระเมื่อคุณอายุมากขึ้น ตอนนี้เราต้องการได้ยินจากคุณ สิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้ที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตของคุณคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นอาหารใหม่ที่คุณจะเพิ่มในอาหารของคุณหรืออาหารเสริมที่คุณจะพิจารณา เราต้องการรู้ว่าคุณพบอะไรที่น่าสนใจที่สุด หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราสำหรับเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีมาร่วมกันก้าวไปข้างหน้า แข็งแรง สุขภาพดี และมีพลัง